ในช่วงเทศกาลปีใหม่ก็เป็นช่วงเวลาที่เกิดอุบัติเหตุสูงนะครับทำให้หลายหน่วยงานนั้นโดยเฉพาะหน่วยงานด้านบรรเทาสาธารณภัยทั้งโรงพยาบาลพิมายและเจ้าหน้าที่กู้ภัยในจังหวัดนครราชสีมาเขาซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่นะครับหวังลดการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากอุบัติเหตุทางถนนครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหน่วยงานต่างๆร่วมกันจัดซ้อมแผนอุบัติเหตุหมู่ขึ้นเพื่อซักซ้อมแผนรับมือที่บริเวณสามแยกทางเข้าบ้านกระชอนถนนสายพิมายดงใหญ่ตำบลดงใหญ่อำเภอพิมายโดยมีเหตุการณ์จำลองคนเจ็บที่นอนร้องด้วยความเจ็บปวดและมีความเสียหายจากอุบัติเหตุที่รถสองแถวชนกับรถตู้โดยสารและชาวบ้านแสดงเป็นผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนสามสิบคนด้วยกันโดยมีการระดมเจ้าหน้าที่เข้าร่วมฝึกซ้อมแผนในครั้งนี้สิบหน่วยงานรวมกว่าหนึ่งร้อยคนซึ่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้าช่วยเหลือลำเลียงผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาลใกล้เคียงพร้อมประสานเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งระบายการจราจรซึ่งผลการปฏิบัติงานก็เป็นที่น่าพอใจของทุกฝ่ายนะครับ นายศิวเสกสินโทรำนายอำเภอพิมายเปิดเผยว่าทุกหน่วยงานได้ปฏิบัติหน้าที่ตามแผนที่วางไว้ทำให้มั่นใจว่าประชาชนที่เดินทางกลับภูมิลำเนาในพื้นที่ภาคอีสานจะมีความปลอดภัยเพื่อให้ผู้ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุได้รับการช่วยเหลือเป็นไปด้วยความถูกต้องรวดเร็วมีประสิทธิภาพและเป็นการเตรียมความพร้อมในการให้บริการด้านสถานที่อุปกรณ์และบุคลากรจัดโดยกลุ่มงานการพยาบาลผู้ป่วยอุบัติเหตุและฉุกเฉินโรงพยาบาลพิมายโดยจัดเตรียมเจ้าหน้าที่กู้ชีพและกู้ภัยกว่าหนึ่งร้อยนายพร้อมรถกู้ชีพจำนวนสามสิบคันไว้คอยบริการประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ครับ